สวัสดีครับทุกคนครับ พี่น้องครับ วันนี้เรามาตักข้าวนะครับ ขโมยข้าว มาขโมยข้าวไปกินนะครับ นี่ ตักมา มาเป็นไงพี่น้อง ตักช้าๆ มันสิเหี่ย อย่าฟ้าว ให้มันเหี่ยไหล ไม่พูด
อันนี้ก็อันยุ่มเชื่อ
ตักข้าวพี่น้อง แต่ว่าดีๆ อย่าใจร้อนนะครับ เดี๋ยวมันจะร่วงนะครับ
โอ้ย หมา โหหน้าโหหลังอยู่แท้ นี่แม่
พี่น้อง ข้าว นี่ไง <coughs> มัดเป็นบ่ล่ะ นะครับ เดี๋ยวจะดูมัดข้าวนะครับ มัดเป็นบ่นะครับ นี่ลูกชาวนานะครับ เป็นลูกสาวหล้าอีกต่างหาก ปึ๊บ นี่ โอ้ย บ่ได้ปั้นใส่ปากอย่างเดียวตัวพี่น้องนะ พุ่น พุ่นน่ะ มือเพิ่นพุ่นน่ะ <laughs> อยู่บ่เนาะว่าติ
โอ้ย
เขียนรอบนึงก็ มัดเข่าพี่น้องเลย ได้แล้วหนึ่งกระสอบ สามกระสอบพี่น้อง เอาไปกินกรุงเทพฯ นะครับ ล้มลงมา ล้มมาเลย บึ้ม นี่
เจ็บเอว
ต่อไปสอบที่สองพี่น้อง ได้สอบหนึ่งแล้วพี่น้อง สอบที่สองครับ นี่ ตักโดยแม่บ้าน ค่อยตักไปเด้ออย่าฮ้อนมันสิเหี่ย มันจะเหี่ยนะครับ ข้าวเป็นเม็ดดีอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าข้าวปีนี้บ่หอมดอก ข้าวใหม่ก็แต่ว่าบ่หอม แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าหั้นล่ะ หอมหลายก็เปลือง อากาศก็เป็น ลมๆเป็น ก้อนเมฆพี่น้องฝนสิตกหรือว่าจั่งใด โอ้ ว่าอากาศ
ตกใส่บุญบ่
อากาศครึ้มๆไหมก็เป็นลมเย็นๆเลย
ก็คือเหมือนตัวเขาเจ้าเริ่มอันงานบุญธาตุ
อืม
มันสิหนาวทุกปี
เดื อนใดเดือนนี้บ่
ก็เริ่มวันที่5
ฮอดวันที่เท่าใด
ฮอดวันที่เท่าไหร่วะวันที่9หรือวันที่
วันที่9ติ
จ้ะ
9มื้อ9คืนบ่
7 มื้อ หรือ9 มื้อ ฮอดมื้อ10กว่าพุ่นล่ะ โอ้ยถ้วยก็ได้
ข้าวเม็ดงามอยู่เด้อพี่น้องเนาะ โอ้ยแต่สะออนเม็ดข้าว สะออนเม็ดข้าวนะครับ
ปวดมือ พอละเอาเต็มเลยมันเนี่ย ย่านมันหลุด
สอบที่ก็2 เต็มก้นขึ้นไหม เออ สอบที่3แล้วนะพี่น้อง3สอบเนี่ย กินได้เป็น2 เดือนแล้วพี่น้องเลย กินอยู่บ้านกินกรุงเทพเนี่ย
ซื้อเขากินเหรอ 100 กว่าบาท
อืม
แถวเดียวสิ
โอ้ธรรมดาเนอะ สามสอบพี่น้องเลย ปีนี้คือลดความอ้วน กินว่าหลายเอาสามสอบพอ
สามศพก็ได้ต้องว่าดุน
ลงมาให้ปิดอ่ะ ลงมาลงมาเลยนะครับเดี๋ยวจะปิด
โอ้ ที่มาเป็นทหารแท้
ฮะ ลงเล่าบ่เป็นเลยเด้อนะพี่น้อง งักเลยเด้อบัดนี้ ขาเพิ่นเหียนๆแล้วบัดนี้ ขาเหียนๆนะครับ
โอ้ย เป็นยากลงยาก ปิดเหล้าละพี่น้อง ปิดเหล้าไว้ ปิดเหล้าไว้ สิบ่ได้ไปเอิ้นเอาป้อม
กระจอกของเขา
สมาครึ้มแท้ เบิ่ง สภาพอันดินฟ้าอากาศเด้อพี่น้องเบิ่ง ผัวข้อยว่าสิเซาหนาวแล้วพะนะ มันแม่นบ่ล่ะ ครึ้มคัก ครึ้มครึ้มครึ้ม
เรียบร้อย สต็อป